เฮ้ยลิฟต์ยังไม่เปิดอีกเหรอวะ อื
เอ้า
ม
ไอ้สัตว์ทางนี้เชี่ยลิฟต์ไม่เปิดเชี่ยเลย
เอา
ทางนี้
เอา ทางนี้เหรอโธ
ใช่อย่างแน่นอนกูต้องมาเจออะไรอีกวันนี้
่ รู้สึก ตอนนี้รู้สึกเสียวสันหลังวู
เสียงเชี่ยแล้ววะ
เอ้ยมันน่ากลัวที่ไหนวะ ครับ
เดี๋ยวคอหลุดไอ้เหี้ย
<laughs>
อันนี้ไม่ไรอ่ะ
เอาละ ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ย เฮ้ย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 ทำไมไฟดับงั้นอ่ะ
<laughs> นี่นี่มีตู้เลยมีตู้เลยมีตู้เลย
ตู้มีของนะ
Hello, how are you?
มีของด้วย เป็น ฮิวแมนน้อย เอ่อเขาบอกว่าเมื่อเห็นแบบปาร์ตี้บอลลูนก็ น่าจะต้องระวังไว้หน่อยนะ ตัวใหม่มาก
ไอตัวแดกเราตอนนั้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอนี่ตัวใหม่อีกเหรอ
เออ มันถือบอลลูนด้วยไม่เห็นเหรอ
มันเหมือนตัวตรงลานรถอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นมันตาแดง
ใช่ป่าวะ
ตัวนี้มันไม่มีตาเห็นไหมเอ้ย
ไฟแม่งกระปับปิบปับปิบปับปิบทางนี้มานี่นี่มีประตูด้วย
ไป ผมวิบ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 
บีบเชี่ยเลยล่ะ
โอ้ยแหลกด้วยรู้สึกว่าเราจะเจอ
อุ้ยทางไหนวะ
อ๋อเปิดประตู
โอ้ย
อ๋อแหลก เอ้ย
โอ้ยเสียงอะไรวะ
เออ
วิ่งแล้วอ๋อทางเก่าเราที่เรากระโดดลงเนี่ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เหมือนมีคนไอว้าย
ปิดประตู
ใครปิดประตูปิดทำเชี่ยอะไรกูดูปิดเองอะไรวะ
<laughs> โดนผีเหรอ นี่ไงอุ้ยบอลลูน
บอลลูนหรือเปล่า
โอ้ นี่ไงเพื่อนเราเอามังอุส
ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยเหลืออีกสองที่นั่งด้วยนะมึงไม่นั่งฝั่งนู้นกูนั่งฝั่งนี้ป่ะ
เหมือนเขาเตรียมให้เราพอไปแล้ว
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เราต้องเป็นหนึ่งในนี้เหรอเบน
อย่าพูดอย่างงั้นสิ
เฮ้ยมีหมวกปาร์ตี้ด้วย
กดสิกดไม่ได้มันบอกว่าต้องการไฟฟ้าว่ะแล้วไฟฟ้าไหนวะ
มันต้องหาอะไรมาใส่ฟิลครับ เอ้
อุ้ยอะไร
ย เอ้ยเสียงอะไรก็ไม่รู้
อะไรเสียงอะไร เสียงกูว่ารีบไปจากตรงนี้ดีกว่าไอ้ที่มันรู้สึกไม่ปลอดภัยวะมันก็ไม่ปลอดภัยสักทีหรือเปล่าวะ
ใช่แล้ว อย่างนี้ห้องโล่ง
โอ้โหทางเชี่ยเลยวะ
อู้
โอ้ยกูไม่เข้าไปแล้ว อุ้ยประตูแดงนี่คืออะไรวะ
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ได้ยินปะ
ห้องแดงๆนี่คืออะไรวะ
คืออะไรเอ่ย ประต
ไอ้เชี่ยมึงูมึงปิดหอประตูมึงปิดไฟฉายก่อนไอ้เชี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิใครเดินใครเดินใครเดิน
อะไรอะไรอะไร
ใครเดิน ใครเดินได้ยิน
อะไรเดี๋ยวก่อน
ใครเดินได้ยินปะ
ใครเดิน ไอ้ชี้จริงด้วย
อยู่ห้องข้าง อยู่ห้องข้างเลย อ๋อ อย่ามาห้องนี้นะ กูไม่มีทางออกเลย
ใครเดินแปบๆเลยวะมึงใช่ปะ
ไม่ใช่
ใช่แล้วนั่นตีนมึง
บ้า ตีนบ้าอะไรใหญ่ขนาดนั้น เสียงตีนมันต้องใหญ่มากอะนะ
อันนี้อะไรห้องเลยวะห้องกลับด้านเหรอ
ปิดประตูด้วย
ทำไมเลขเลขกลับด้านวะ
ไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้
อ๋อห้องกลับด้านจริงด้วย อ้าวไอ้เชี่ยห้องกลับด้าน
ไม่รู้ไม่รู้
ให้กูเข้ามาทำเชี่ยอะ
มีโน้ตด้วย ก็บอกว่าโค้ดเอ่อโชโค้ด
โอ้โหกูยังไม่รู้โค้ดกูไปห้องอื่นก่อนดีกว่า
อื่นนะ ไม่รู้แหละ
มึงได้ยินเสียงอะไรแตบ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 แถวนี้ใช่ปะ
โอ้ยเป็ดเดินแหละเป็ดเดิน
อะไร เป็ดเฮ้ย
โว้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยตู้กูตู้กู ตู้กู ไป
เว้ย รอดนะ
ปิดช่วยกูด้วยปิดปิดปิด
อยู่
ข้างหน้ากูข้างหน้ากูกูรอดอยู่
อยู่อยู่อยู่ในตู้อยู่ในตู้ โอ้ดีกูเข้ามาก่อน
เกือบตายที่เจอตู้อยู่
มันเดินมาทางกูมันเดินมาทางกู
ขอให้มึงโชคดีไอ้เชี่ยตาจอกูแดงหมดเลยมันตีกูไปสองรอบดีนะกูไม่ตายกูหนังเหนียวไง
เชี่ยมันเดินข้ามตู้กูไปเลย
เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะเปิดประตูอะ
โอ้มันเดินมาทางกูแล้วเดินไปแล้ว เออ
<laughs> เราต้องไปทางนู้นป่ะ
มันมันดักทางอ่ะ
ต้องไปทางไหน
มันมาเดินมันเดินไปกลับไปทางเดิมที่มันป่วนเรามาไม่มีอะไรหรอกห้องว่าง
อันนี้อะไรวะ แล้วเราก็ต้องไปทางไหนปะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไหม
กูเตรียม standby ตรงตู้แล้วล่ะ
<laughs> มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่อยู่ที่เดิม
อยู่หน้าตู้เหรอ
ไม่
อยู่ในอยู่ในห้องนี้
<laughs> นี่นี่อยู่นี่นี่
ห้องนี้ตามมา
เราเราดูห้องขวาดิห้องขวาดิมีอะไรปะ
ห้องขวาก็ห้องเดิมไงห้องปาร์ตี้ไง
ใช่ถ้ามันจะ
ห้องนี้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 มีประตูห้องนี้มีประตูมีประตูเฮ้ยเฮ้ยมีประตู
ประตูอะไรวะ
ไม่รู้กูเข้ามาก่อน
กูเฝ้าเดี๋ยวกูเฝ้าข้างหน้าลาดตระเวน
อ๋อนี่ไงที่เปิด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 ไฟใส่ฟิวก่อน
ไม่เสียงอะไรวะ
ใส่ไปแล้วครับ อุ้ยเปิดแล้วเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
เอ้ย อีเหี้ยโอเคสวยสวยสวยกลับมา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 ไม่มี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 อะไรไม่มีอะไร
เฮียคนเดินมา ไม่มี อยู่ข้างกูเลย
นี่ทางนี้ทางนี้นี่
ไปวะ
ไปไปไปแล้วเปิดไฟเพื่ออะไร
ไปไหนเปิดไฟแล้วมึงไปไหนเนี่ย
อ้าวแล้วเราจะไปไหนอะเปิดไฟแล้วเพื่ออะไรอะ
เมื่อกี้อ๋อแล้วห้องปาร์ตี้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 มึงบอกว่าต้องการไฟเมื่อกี้เข้าห้องปาร์ตี้ก่อนมึงไปกดฝั่งนู้นนั่นสวิตช์ตรงนู้นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวกูกดฝั่งนี้
แล้วเราจะรอรอชาร์จ stamina ก่อน
สาม
สอง
หนึ่งกด กดแล้ว
เออเฮ้ยมีข้อความด้วยเอ้า
เออเฮ้ยเลย Let's play มาเล่นเหรอเล่นเชี่ยอะไรเล่น
เออการ
เล่นเชี่ยอะไรครับ
หาเอ้ยประประตูหาย
เฮ้ยทางออกหายเหรอ ไอ้เชี่ยอุ้ยคืออะไรอะห้ามโดนเหรอ
โอ้ ป๊อป ป๊อปฮิมอ๋อหรือไม่ก็ได้ทำลายเหรอทำลายทำลายทำลาย
อ๋ออ๋อต้อง
เร็วเร็วเร็วทำลายหมด
ต้องนี้ทำลายเหรอ
ทำลายให้หมดเออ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 
เร็ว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 
กดอีกดอีเร็ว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 
เฮ้ยกูตายแล้วกูตายแล้วมันลงควันมาไม่ใช่ไม่ใช่กูเหนื่อยนี่ว่ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอีกลูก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 เร็ว
เอ้ยอะไรวะนู่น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 
ไอ้อา
อะไร
เหี้ยมันมันพุ่งใส่กูเลือดกูลด
โอ้ โอ้โห
เชี่ยแล้ว
โอ้เร็ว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 
เชี่ยเยอะใช่ไหม พีทพีทกูว่ากูตาย
เอออย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
เร็วเร็วเร็ว
จะอยู่จะอยู่เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อีกลูกอีกลูกอีกลูกหมดแล้ว
โอ้
หมดแล้วปะ
หมดแล้วหรือเปล่า
กูประสาทแดกกูประสาทแดกไปก่อนกูกูกินยาก่อน
อ๋อ โอ้ยเร็ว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 
กูเหนื่อย
อยู่ข้างนอกเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เชื่อ มันเหมือนนาฬิกานับอ่ะ
โอ้นึก
อ้าวอ้าว
โอ้ โอ้โอ้โอ้
กูตายแล้วพีทมียาเปล่า
อ่าอ่ามีมีเอาเร็ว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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ยมีนี่ด้วยเขาบอกว่ายืนอยู่ตรงนี้
เพื่อเล่นเหรอ
อ่าลองดิ
คือเมื่อกี้เราก็ไม่ได้เล่นเหรอเราก็เล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอโอ้
โอ้โห
ไปก
สวน็สนุกเอ้ยสวนเขากดมาสนุกเออกูไม่ได้แยกกันไม่ได้จะดีนะเฮ้ยแต่เวลาเนาะ
โอ้โห มึงไปทางนู้นกูมาทางนี้ กูมาทางนี้เออกู
เวลาเนาะเวลา
มีเวลาด้วยเหรอไปหาเฮียอะไรเราต้องหาอะไร
เฮ้ย หาไม่รู้กูไม่
อุ้ย เจอของขวัญกูกูเปิดก่อนอุ้ยเจอเฮียอะไรปอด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 
เฮ้ยกูไม่เจออะไรเลย
รู้รู้หาไปก่อนหาไปก่อนหาไปก่อนตรงไม่
เอ ออย่ามาอย่า เฮ้ยเหมือนเสียงคนเดินเลย เฮ้ยกูเจอของขวัญแล้ว
กู เปิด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 
โอ้ยได้ได้อะไรก็ไม่รู้ อ่าอ่าตก
ว้ายเหี้ยตกใจหมด
<laughs> เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยมันติ๊กตอกติ๊กตอกแล้ว
โอ้
โอ้ชิปหายแล้ว
โอ้
กูว่ากูไม่รอดผิด
กูว่ามัน
อุ้ยได้ยินเสียงหมา
ที่ผ่านแล้วอยู่ข้างกูเลย ไม่อยู่ข้างกูเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยอยู่ข้างกูพี่ไม่อยู่ข้างกูก
เฮ้ยกูไม่รอดแน่ กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
ูนั่งตาย
มันแดกไปแล้วเหรอ
แดกกูเรียบร้อยไอ้ตัวลูกโป่งไอ้สัส
เออทางตัน โอ้ยมาเดินมาหากูแล้วครับ
ไอ้เชี่ยกูหลับตาเลย
กูเดินมาหากูแล้วครับ
โหแม่งเป็นเขาโกนแล้วหาประตูโคตรยากเลย
อุ้ยเชี่ย เชี่ยกูโดนปะเนี่ย กูโดนหรือเปล่า
โอ้ยเจอประตูแล้ว
ประตูอะไร
โอมเพียงนะโมตัสสะพระคะวะโต
ประตูอะไรกูยังไม่เจอเลยมันอยู่
เกิดแล้ว ไม่ประตูเกิดกูเนี่ย
อ๋อเหรอมันอยู่ข้างกูเนี่ยกูว่ากูโดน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  เอ้ยเอ้ย เฮ้ยมีเสียงสองตัวกูได้ยินเสียงสองตัว
เฮ้ยกูกูกูนั่นใครนั่นมึงใช่ปะ
กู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 ยกกระสอบไปแล้ว
อ้าวกูโดนแล้วปีดปีดปีด
แล้วแล้ว
อย่าอย่าอย่ากูอย่ากูไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยอย่ามาหากูดิโอ้ยกูโดนแล้ว
ปิดไฟก่อน
เฮ้ยมันเดินผ่านกูไปเลย เดินผ่านกูไปเลย
มันจะมาเอากูไงใครแตกยา
กู กูเองอะเฮ้ยเรา
มัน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 ไม่เห็นปะตามมันบอดปะวะ
ตามันบอดสีแดงน่าจะตอบอดสีแดงปะ
ไม่รู้อ่ะแต่กูวิ่งไวๆมันก็มันก็หลุดนะพีท ไอ้ไอ้พีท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 เอาเอา
โอ้ยใครแดกเราแดกก็
อ่าแฮ่เอ้ยแล้วกูต้องไปไหนอะ
หาของวะหาของวะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกู
มีเสียงเดินสองตัวเลยอะ
โอเคนะโมตัสสะภะคะวะโต
ข้าสะสมความกล้ามากว่าแปดสิบปี
แปดสิบปีอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช้แล้วตอนนี้
งานปาร์ตี้เปล่าวะ
เอ้ย เอ้ย
นี่นี่นี่มาที่งานปาร์ตี้เปล่าวะ
เอ้ย มันมาเดินผ่านกูไปเลยมันเดินผ่านกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราต้องชุดถอดชุดมินเนี่ยนออกป่ะวายไอ้ไอ้ พ่อมึงตายพ่อมึงตายอย่ามาเลย
ใครลากมันตรงนี้วะเนี่ยกูสาววิ่งอีกไป
พี่เอาเอาชุดมินเนี่ยนออกก่อนหัวอีกอันนึงเอาหัวซ้ายเปล่า
เฮ้ยสองแล้วสองแล้วสองแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วสองแล้วสองแล้ว
ก็ไปไหนต่อวะ
อุ้ยไฟหายแล้ว พี่
เสียงเสียงเดินหายแล้วเสียงเดินหายแล้วเสียงเดินหายแล้ว
พี่มาพี่มาพี่มาอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนกูได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่
กูก็ได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กมึงเนี่ย
ส่งสัญญาสัญญารหัสมอสรหัสมอส
โอเคไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำลายทำลายทำลายอ้าว
อะไรอะ
ไปหาอะไรเอ้ยไปไปตรงไอ้นั่นเปล่าไอ้ที่คนนั่งอ่ะเอาเอาไปเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเร็วเร็วเร็ว
โอเคไหม เสียงอะไรตอกแตกตอกแตกวะ
ไม่รู้ ไม่
อย่าบอกว่ามึงมาอีกรอบนะ พี่มันมาอีกรอบไอ้สัส
ไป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  กูไปละ
โอ้เราต้องหาของขวัญเรื่อยๆแล้วก็โอ้ย
กูตายกูตายกูตายกูกูกู
อย่าตายดิ Yeah, boy.
กูตายกูตาย
ไหลหลังที่หมายหลอนที่หมายเลยไอ้เหี้ย
มันแดกหัวกูแตกเลย โอ้ประตูเกิดอยู่โคตรไกล เฮ้ยกูเห็นลูกโป่งลอยได้คืออะไรอ่ะ
มันนั่นแหละไอ้เหี้ย
อะไร
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
มาแล้ว
โอ้ โอ้นี่มึงใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้วแหละกูเองเนี่ย
เอาเกิดแล้วเชียร์แล้วของขวัญหาคนจะอันนั้นลูกโป่งอะไรวะไปดูดิ
ได้แล้ว เก็บของก่อนเป็นหน้า
มึงไปดูลูกโป่งหน่อยดิเพชร
เป็นหน้ากลัวเฮ้ย
ไอ้จี้มีเงาด้วยไอ้สัส
เอ
ใครจะไปเก็บไอ้เหี้ยเลย
๋ เอ๋
มาเลยไอ้เหี้ย กูฉีดไล่ปวก
เฮ้ย ฉีดดับเพลิงเลยเหรอ ว่าจะตายปะเอ๊ยอย่าบอกให้ยืนเล่นตรงนี้อีกรอบอะ
ใช่เหรอลองดิ
โอ
โอ้โหจริงด้วยว่ะ
้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยดูข้างมึงก่อน้
โอ เดี๋ยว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 นี่มีมีข้างล่างข้างล่างข้างล่างเหมือน
อันนี้คืออะไร เขาก่อนเหรอ
ไอ้เหยียบ
ถ้าถ้า
เหยียบก็น่าจะโดนแหละดูแล้ว
ลอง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 โดนดูดิ
ไม่เอา เร็ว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 ต้องไปไปเอาไอ้นั่นน่ะเทียนน่ะเทียน กระโดดไปได้ไหมเนี่ยกระโดดไม่ได้
นะ
<laughs> โอ้ทางตันว่ะ ลองเหยียบไหม
นี่ไงพี่ นี่ไงนี่ไงกูได้อยู่
<laughs> ไม่ได้ตรงนั้นไปได้หรอ
ได้นี่ไงไก่แม่งด้วยเลยสัส
ไม่รู้ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยไม่อยู่
อย่า อย่าหลอยตูดกูนะ
ไม่อยู่ก็ตูดตรงเลย
พอแล้วพอแล้วพี่พี่เทียนอยู่นู่นเทียน
เอ้ยมีมีเทียนตรงนู้นทีนึงเอ้ยไม่มึงเดินมาทำไมอ่ะ
เทียนอยู่นู่นหลังมึงอะไหน
นี่ถ้า ไม่นะตรงนู้นตรงนู้นมีตรงนู้นข้างหลังมึงอ่ะเดี๋ยวกูไปเก็บตรงนู้นเอง
โอ้ยโอ้
เก็บเองกูเก็บเอง
ดีเลยนะมึงเนี่ยประสาทกูจะแดกขอแดกยาก่อน
ง่ายง่ายโอ้ง่ายง่ายเกมนี้ง่ายง่ายบอกแล้ว
มันไม่เห็นจะมาหาเราเลยวะโอ้โหไอ้เหี้ยแต่ละที่ที่ให้กูไปแบบ ใกล้ชีด
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปงูนี่เดี๋ยวกูไปงูนี่ไปไม่ได้อ่ะตรงนี้ติด
เดี๋ยวกูไปฝั่งนู้นนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เชี่ยไกลมากเลย
เชียแล้วเชียแล้ว
เฮ้ยมันมีเวลาเต๊ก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 ด้วย
วิ่งไปไกลๆก่อนเลย
พีทพีทเร็วพีทเร็วโอ้ยมึงเหยียบอ่ะ
ไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบเวลาหมดเวลาหมดโอ
ไอ้ชี้มันมามันมา
้ ดูนั่นสิโอ้ยมัน
พีท
มันเดินแยกออกมาด้วยมัน มัน
เฮ้ยมัน เฮ้ย
โอเคละกูแตก
ป้ามึงไอ้เหี้ยมากูอีก ไม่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 
สวัสดี นิ่งเลยอ่ะนิ่ง
ไปดิไปดิเร็วๆผีมา
โอ้
พีทมันตื่นแล้ว
กู กูแตก
เฮ้ยมันหยุดมันหยุดพีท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 รีบไปหารีบไปหาเร็ว
หาอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
มันมันหากูมันหากู
ถ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถ้าเราถ้าเราย่องมันไม่เห็นเว้ย
จริงไหมเนี่ย
เออจริงมึงเห็นนะก็เดินย่องดิ
โอ้โห
โอ้เออกูว่าดนตรีขึ้นแหละกูไม่น่ารอดละพี่เฮ้ยแต่แต่เดินย่องไม่เห็นดีกว่าทุกทีมจะวิ่งมาแล้วด้วยเหรอ ใช่ปะ
เออว่ะเออว่ะเออใช่
เออว่ะแต่ประสาทแดกก่อนแดกยาก่อน
โอ้โห โอ้โหมุ่งมาเลยมุ่งมาเลย เฮ้ยแล้วมันมุ่งมาทางกูอ่ะมันคือมัน
มันไปทางไหนวะ
ด่า
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
มันอยู่ทางมันเฝ้าทาง
โอเคกูรู้แล้วกูพอเข้าใจละ
โอ้มันเฝ้าศพกูด้วย
มากูเกิดแล้วนะโมตัสสะ
ไอ้ยมันอยู่ข้างๆหลังมึงอะ
เฮ้ยมันหยุดสงบนิ่งอยู่ <laughs> อยู่ตรงศพมึงด้วยนะ
มันอยู่ตรงศพกูใช่ไหม ไอ้ยทางเข้าอยู่ตรงกูอะมันต้องมันต้องเดิน
กูกูเจอกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอไปเลยเกิดเลยเดี๋ยว
เร็วเร็ว เร็วเร็วเกิดได้ยังอะกูเห็นมันอยู่ศพกูอยู่เลย
เกิดได้เกิดได้เกิดได้มันนิ่งมันนิ่งอยู่
เกิด อุ้ย อุ้ย
เอาไปทางไหนวะพี่มันไปไม่ได้ว่ะเอามันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันเปลี่ยนที่แล้วพี่พี่เอาพี่กลับมาพี่กลับมา
เดิน เก็บแล้วเก็บแล้ว
หลังหลังมึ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 งเทียน
ไม่ใช่หลังมึงอะ
หลังมึงก็มีหลังมึงก็มีมึงเป่าตรงหลังมึงกูจะเป่าตรงฝั่งนี้
เอาเหรอ เป่าข้ามได้ปะ
จะบอกหาไม่เจอเออ
เจออยู่หาเจออยู่
มึงอยู่โซนนี้มึงอยู่โซนนั้น
อู้เป่าแล้วเป่าแล้วน่า
เฮ้ยเป่าข้ามได้วะเป่าข้ามได้วะพี่
โอ้โหอยู่ตรงนู้นน่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลองละ
กูเป่าข้ามได้จอกไอ้เชี่ยมึงไม่ได้ตื่นนะกูบอกเลย
ไม่ต้อง กูเปิดไฟรอดอะ รหัสมอสรหัสมอส
เทียนตรงนั้นหรือเปล่าตรงนั้นมันเกิดมันเกิดเออตรงนั้นอะ
เฮ้ยเข้าไม่ได้อ่ะหมายความว่าไง
เชี่ยแล้วทางไหนวะ
เออหมายความว่ายังไงมันมี
พี่ทางไหนพี่ทางไหน
มันเข้าไม่ได้อ๋อตรงนู้นตรงนู้น มึงมึงต้องอ้อมไปที่เดิมอ่ะหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยที่หมาย
ไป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 
กูเหนื่อยทางนี้เปล่า เชี่ยแล้วพี่
อ๋อ
ไอ้มึงอย่ามึงกูบอกมาแล้ว
<laughs> โอ
กูสาดได้แล้วไอ้เหี้ยกูเกิดตรงนี้เลย
้ เอาดิเกิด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 ตรงนั้นเลย
เกิดปุ๊บแล้วอย่าพึ่งนะ กูเป่าก่อนนี่ไงไงล่ะ
เออ เออ อุ้ย
เฮ้ยมันตายเลยเหรอ
อะไรอ่ะเอ้าเค้กแตก
เอาไม่ไม่ตายเค้กระเบิดเหรอ
เออเค้กระเบิด
เฮ้ยได้บัตรมาได้บัตรมาเก็บไงวะ
เฮ้ยคีย์การ์ดเหรอคืออะไร
คือมันมันจะไม่ตื่นแล้วใช่ปะพี่การ์ดอะไรวะกูไม่เก็บไม่ได้วะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเก็บยังไงเอาเก็บได้
โอ้ย ทำไมมัน
ขู่แล้วแม่งไปกดแล้วไปเปิดตรงนู้น
โอ้ยเร็วๆรีบไปเร็วไปเร็วไปเอ้ย
แล้วผีแม่งอยู่ตรงนั้น
เอ้ยกูไปไม่ได้กูไปไม่ได้ทางนี้
กูก็ไปไม่ได้ทางนี้
ไหนวะ อ๋อยอ๋อยทางไหนครับ
เดี๋ยวกูหา
อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋ตัวเองกูไปแล้วกู <laughs> กูออกแล้วนะ
ไอ้เหี้ยทิ้งกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
มันมีเวลาหมดด้วย
ใช่แล้วกูออก
โอ้ โห
กูออก แล้วโอ้โหกูก
หยาบู
เจออีกตัวครับกูเจออีกตัวแล้วครับกูโอ้ข้างนอกไงวู้ออกมาออกมาออกมา
จริงเหรอ เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ย เฮ้ยเข้าไงโอ้เข้าแล้ว
เฮ้ยระวังข้างนอกนะ
โอ้โหเจอตัวเฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเลย เฮ้ยพีทแต่ว่าคอมแม่งติดนะเว้ยเราเปิดไฟมา
เออเดี๋ยวไปดูที่คอมมาล่ะอืม
อุ้ยมันมีสัญลักษณ์แปลกๆด้วยพีท
อุ้ย อีบ้าเฮ้ยตกใจมาเลย
เนี่ยเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ยึกยือกับสัญลักษณ์โอ้โหมันไม่รู้นะ
ไหนวะ อ๋อสัญลักษณ์อะไรกันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูคอมเครื่องอื่นดิ
ไม่ดีเลยนะคำนี้
อ่าขอเก็บ stamina ก่อนนะ จะได้วิ่งถูกทาง
อืม มันน่าอยู่ข้างหน้า
อีโก้หมาโก้หมาไปถึงเลี้ยวซ้ายไปถึงเลี้ยวซ้ายวายไอ้
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เฮ้ย
เอาเอาตัวนี้ไปเดี๋ยวกูไปแอบไปกูไปแอบตัวนู้นกูไปแอบตัวนู้น
ปีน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  ไอ้เจ้ากูเข้าแล้วกูเข้าประตูแล้วกูปิดตอน
เออ
กูไปแล้ว โอ้ยกินยา
เฮ้ยมันมันอยู่ห้องนี้ไอสัตว์
ตัวนี้มันให้ใส่ password ว่ะ password อะไรวะ
เฮ้ยมันมันอยู่กับกูมันอยู่กับกูฮู้ว้าวฮู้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 
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจดละต้องจดละเพราะอักษรแต่ละตัวมันจำไม่ได้มันไม่ใช่เลขมึงไปจดฝั่งนู้นมา
กูจำได้อยู่ฝั่งนู้นนะ
อะไร
มีกลมๆขีดขึ้นแล้วก็หนอน
อะไรอะอะไรอะกูแล้วก็อมองอุส
อะมองอุส
จริงไอ้เหี้ยมึงต้องมาดูอมองอุสเลย มึงมึงดูดิว่าสีมันต่างกันเปล่า
เออต่างต่างต่าง
สีอะไรอะหน้าที่ของมึงอะ
มีตัวถ้าเป็นตัวหนอนสีเหลืองเอ๊ะเป็นโอตัวโอมีขีดโอกับทีก็เป็นสีออกชมพูอ่ะตึงตึง
ว้ายไอ้เหี้ยน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินภูเขาสีเขียว มันอยู่ห้องกูอ่ะ
มึงอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ในตู้อย่านะ มันอยู่แถวนี้ผี
โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงอยู่ที่กูตัวนี้วะไปแล้ว
หลอดไปดิหลอดไปดิ
เอ้ยมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมาดิมาดิ
กูลืมเลยเมื่อกี้หนีผีภูเขานี่เหรอวะ
มองแล้วมันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
โอเคได้ได้กูดู
อู้ฮ่าอู้
ภูเขาสีเขียว ป้าโอเคได้ได้ครบทุกอัน้ละ
โอ ยอย่าเปิดตู้นะอย่าเปิดตู้นะ
ไปดูคอมดิคอมแถวแถวห้องกูอ่ะมันจะมีคอมโต๊ะก่อนที่จะเข้าห้องมันจะมีหนึ่งเครื่องตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอสัตว์บอลลูนมันถือบอลลูนออกมาวิ่งมาเดี๋ยว
อะไรบอลลูนตัวบอลลูนออกมาได้เหรอ
กูเห็น เออกูเห็นตัวบอลลูนนะโป่งอะเห็นตัวบอลลูนเข้าไปในห้องนั้นแล้ว โอ้โหอยู่ตรงกูเลยครับอยู่ตรงกูเลยครับ อู้ ไม่ได้แดกกูหรอกว่ะโง่ เฮ้ย
ไหวชิตกใจหมดไอ้สัสอยู่ห้องนี้ก็ไม่บอก ประตูสีแดงคืออะไรวะ มันบอกว่าเอาไว้ใช้
โอ้